ได้ป่ะ บี ศูนย์สาม รหัส สองสองสาม บทอ่านที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ มีข้อความพระราชสาสน์แสดงความยินดีในโอกาสที่ มกุฎราชกุมารเนเธอร์แลนด์เสด็จขึ้นครองราชย์ โดยพระราชสาส์นแสดงความยินดีครั้งนี้มีความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีวิลเลียม อเล็กซานเดอร์ เนเธอร์แลนด์ กรุงเฮก ในโอกาสที่ฝ่าพระบาทเสด็จขึ้นครองราชย์ เป็นสมเด็จพระราชาธิบดีเนเธอร์แลนด์ หม่อมฉันและพระราชินีมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีอย่างจริงใจมา เพื่อฝ่าพระบาทและราชวงศ์ทรงพระเกษมสำราญ ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าและความรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวเนเธอร์แลนด์ หม่อมฉันเชื่อว่า ความสัมพันธ์ฉันมิตรและความเข้าใจอันดีระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองจะเพิ่มทวียิ่งขึ้นต่อไปในภายภาคหน้า เพื่อประโยชน์สุขส่วนรวม พระปรมาภิไธย ภูมิพล อดุลยเดช ปล.